สวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับสู่ Channel KRITXZEED ครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารนะครับผม ไม่ยาวมากนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานผมก็นั่งรอนะฮะ ก็เมื่อเช้าครับประมาณตี 3:43นะครับผมของทีมงานได้มาประกาศนะครับว่า มีการเลื่อนนะครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านทางทีมงานจะทำการขยายระยะเวลา ช่วงทดสอบของเซิร์ฟเวอร์และจะไม่มีการรีเซ็ตข้อมูลแต่อย่างใดนะครับ จนกว่าจะสิ้นสุดช่วงทดสอบ นะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตข้อมูลผู้เล่นนะครับผมก็คือช่วง close beta เนี่ย ยังเลื่อนเวลาออกไปอยู่นะครับผมแต่ถ้าเปิดจริงจะรีเซ็ตข้อมูลเนาะแต่ว่าเลื่อนไปเนี่ยเขาบอกภายในสัปดาห์นี้วงเล็บวันที่ 10 นะครับผมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับใน close beta นะ ส่วนเปิดจริงจะ 10 จริงหรือเปล่าหรือ จะอะไรยังไง ผมว่ารอติดตามอีกทีนึงดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะยังมีบั๊ก หรือว่าเขาอยากจะแบบว่ามีปรับรูปแบบเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอดูทีมงานเนาะแต่เอาง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือเลื่อนเป็นภายในสัปดาห์นี้ก่อนวันที่ 10 นะครับ ก็ รอติดตามกันเนาะผมไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เพราะว่า ผมดูในแชทที่คนเขาคุยกันนะในดิส 12TAILS-TH เนี่ย เถียงกันเยอะมาก แล้วก็ไหนจะเรื่องแบบว่าจะเปลี่ยนเรื่องการ drop ของไหม ไปตาม rank หรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแชทมันรัวมาก เดี๋ยวรอทีมงานค่อยประกาศแล้วกันว่าอะไรยังไงเนาะแต่เอาเป็นว่าหลักๆตอนนี้เลื่อนไปวันที่ 10 แล้วกันนะครับ เอาตามนี้ก่อนนะครับผม ก็ ยังเล่นกันอยู่นะครับ เล่นกันอย่างมีสตินะครับผม โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ